หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
10 สิงหาคม 2564 ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 18.47 อยู่ที่ 1540.19 ครับ แนวรับของเขาก็จะเป็น 1531 1531.62 ครับแนวต้านก็จะเป็น 1548.42 ถ้าหลุดไปได้ก็จะไปดูอีกรอบหนึ่งครับก็ลุ้นให้หลุดให้ได้นะเพราะว่าเจ้าเข้าเหลือเกิน พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่าน่าจะไปต่อครับตัวที่ 1 UAC ราคา5บาท6สตางค์ครับวันนี้บวกแค่6สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดถึง5บาท35แล้วตกลง มาปิดตลาดนะครับแล้วก็ฟันโฟลาย15นาทีเป็นขาลงนะ ก็ ต้องลองดูว่าหลุดลงมาแล้วเนี่ยจะตีกลับไปไหมนะครับ UAC เป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับนำเข้าและขายสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำมัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ4บาท79สตางค์แนวต้าน5บาท35สตางค์ครับ ตัวที่2กันกุลราคา4บาท80สตางค์วันนี้บวก10สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ sideway up down แล้วมาดันช่วงบ่าย4โมงครับดันขึ้นไปสูงสุดถึง4บาท80แล้วไม่หลุดมีเจ้าเข้าเก็บท้ายตลาดครับไปดูราย1นาทีจะเห็นว่าแท่งเข้าเก็บ ค่อนข้างเยอะนะ ก็ฝากพิจารณาครับกันกุลครับกันกุลเป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ4บาท70สตางค์แนวต้าน5บาท6สตางค์ครับ ตัวต่อไปสตาร์คราคา4บาท44สตางค์วันนี้บวก14สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปที่4บาท42แล้วตกลงมาต่ำที่ แนวต้านจิตวิทยา4บาท32ครับแล้วดันกลับขึ้นไปที่4บาท44ครับ ก็ไม่ตกแล้วมีเจ้าทยอยเข้าเก็บด้วยนะครับแล้วก็สตาร์กเหมือนจะมีข่าวนะครับฝากไปหาข่าวด้วยสตาร์กเป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ4บาท38สตางค์แนวต้าน4บาท52สตางค์ครับถ้าทะลุ4บาท52ได้จะเป็นแนวต้านใหม่ที่4บาท79สตางค์ ตัวต่อไปปาโก้ราคา3บาท20สตางค์วันนี้บวกถึง20สตางค์ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับค่อยๆดันตัวขึ้นช่วง 10:45 ครับ ดันขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อยๆมีเจ้าเข้าเก็บเยอะที่3บาท2 3บาท20 สตางค์แล้วไม่ตกเลยนะครับ ก็น่าพิจารณาครับปาโก้เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ3บาท13 สตางค์แนวต้าน3บาท34 สตางค์ครับ ตัวต่อไป THRE THRE ราคา1บาท54 สตางค์วันนี้บวก12 สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับดันขึ้นไป ตามรูปแบบครับดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท54แล้วเจ้าเข้าเก็บถือว่าเยอะมากครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า ทยอยเก็บ ก็ฝากพิจารณาครับ THRE เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการรับประกันภัย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ1บาท48 สตางค์ครับแนวต้าน1บาท64 สตางค์ ตัวต่อไป KWG KWG ราคา2บาท40 สตางค์วันนี้บวก18 สตางค์ ฝากดูริบบอนด้วยนะ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับย่อ ไซเวย์ 11 โมงครับค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท50 สตางค์แล้ว ไซเวย์ดาวลงมาต่ำสุดที่2บาท32 สตางค์แล้วตีกลับไปปิดที่2บาท40 สตางค์ครับไปดูรายนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บฟันโฟไต่เป็นขาขึ้นนะ ก็ฝากพิจารณาครับ KWG เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ2บาท32 สตางค์แนวต้าน2บาท50 สตางค์ครับ ตัวต่อไป TM วันนี้ TM หล่นหนักมากนะครับหล่นถึง68 สตางค์นะ ราคา3บาท82 สตางค์ วันนี้ติดลบ68 สตางค์ครับน่าจะมีข่าวไม่ดีนะ ก็ฝากพิจารณาครับ เปิดตลาดเช้ามานี่ก็หล่นลงไปเลยครับหล่นลงไปต่ำสุดถึง3บาท52ช่วงก่อนเปิดตลาดด้วยซ้ำนะ มาเปิดที่3บาท58ครับใช้ไซเวย์สะสมครับไซเวย์สะสมแล้วปิดเขียวท้ายตลาดไปดูราย1นาที จะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บตรงนี้นะครับ ก็ฝากพิจารณาครับ TM เป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ3บาท52สตางค์แนวต้าน4บาท3สตางค์ครับ ตัวต่อไปวันนี้เด็ดสุดครับตัวนี้ ได้ตังค์เพราะตัวนี้แหละครับเดมโก้ราคา5บาท80สตางค์วันนี้บวก50สตางค์ครับเดมโก้มีข่าวนะครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดถึง5บาท80 sideway up down สะสมตกลงมาต่ำสุดที่5บาท55แล้วตีกลับไปปิดตลาดที่5บาท80ครับ เดมโก้เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการออกแบบและจำหน่ายเกี่ยวกับไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ5บาท56สตางค์แนวต้าน all time high ครับ ตัวต่อไปเป็นหุ้นกูรู คือหาได้จากกูรูท่านอื่นนะครับ ก็คือ CPW แล้วมีข่าวด้วย CPW ราคา3บาท98สตางค์วันนี้บวก18สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ค่อยๆทยอยดัน ขึ้นไปสูงสุดที่4บาท10สตางค์แล้วตกลงมาครับท้ายตลาด ตกลงมาต่ำสุดที่3บาท94สตางค์ แล้วขึ้นไปปิดที่3บาท98ครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีเจ้าเข้าเก็บช่วง 16:35 นาทีครับ ก็ฝากพิจารณาครับ CPW มีข่าวด้วยนะ CPW เป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายสินค้าดิจิทัลไลฟ์สไตล์
ดิจิตอลมั้ย
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ดิจิตอลไลฟ์สไตล์ แนวรับ CPW 3บาท82สตางค์แนวต้าน4บาท10สตางค์ครับวันนี้หุ้นเกี่ยวกับ อุปกรณ์ดิจิตอลนะครับมานะ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ติดสแกนเมื่อวานนี้ตัวแรกแล้วก็ตามที่กูรูคาดเลยครับตามที่ผมคาดเลย ชนเพดานครับ SDC ราคา59สตางค์ครับ วันนี้บวก13สตางค์เปิดตลาดที่ ตรงนี้ครับ แท่งนี้ดันขึ้นไปสูงสุด SDC เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับดิจิทัลและดิจิทัล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ54สตางค์แนวต้าน all time high ครับถ้า all time high แล้วไปเปิดแกลบใหม่จาก59สตางค์เป็น76สตางค์ครับเปิดแกลบขึ้นไปใหม่นะ ก็ บอกตรงว่าน่าไล่ครับ SDC ต่อไปเป็นหุ้น Warrant หุ้น Warrant ติดสแกน 4 ตัวครับวันนี้ ตัวที่1 แซมเทล แซมเทลนี้ถ้าไปดูรายเดือนนะ จะเห็นว่าเป็นหุ้นเพิ่งกลับตัว นะครับ ไปดูรายเดือนด้วยนะครับ ราคา1บาท70 สตางค์วันนี้บวก 14 สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ ค่อยมาดันตัวที่ 11 โมงครับ ดันขึ้นไปสูงสุด1บาท70 แล้วไม่ตกเลยครับ ไม่ตกเลยนะ ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่าเจ้าเก็บแต่เป็นแท่งย่อลงแบบนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน ครับ แซมเทลแนวรับ1บาท64 สตางค์แนวต้าน1บาท87 สตางค์ครับ ตัวต่อไป โกรคอน Warrant 4ตัวนี้ ถ้าจะซื้อได้ช่วงนี้ครับ ถ้าหลุด cash balance มาแล้ว ก็ต้องดูต่อไปว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวย่อลงมาให้เพื่อนดูขานะ ดู ตรงนี้ด้วยตัวเองนะครับ ดูแนวรับแนวต้านด้วยตัวเองตรงนี้นะครับ ตามค่า Fibo นะ ราคา 67 สตางค์วันนี้บวก 4 สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ดันขึ้นไปถึงเท่าไหร่เนี่ย 67 สตางค์ แล้วทยอยสะสมครับ ไม่ตกด้วยเจ้าเก็บถือว่าปิดเขียวนะ ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่า เป็นแท่งเก็บเขียวตลอด ครับ ก็เก็บเพื่อที่จะรอหลุดแคชพูดแบบนี้นะครับ โกรคอน Warrant 4แนวรับ 62 สตางค์แนวต้าน 71 สตางค์ครับ ต่อไป SDC Warrant 1นี่ก็ชนเพดานครับ วันนี้บวก 13 สตางค์ตอนนี้ 44 สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปสูงสุด ก็ไปดูครับ แล้วก็ฝากหาข่าวด้วยนะ เพื่อความมั่นใจนะครับ SDC ราคา แนวรับ 41 สตางค์แนวต้าน All Time High เปิดแกลบใหม่ไปที่ 61 สตางค์ครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ไม่ติดสแกนครับ แต่ว่า ติดใจกูรูครับ ติดใจผมนะ W Warrant 5 ครับ ราคา 11 สตางค์วันนี้บวกแค่ 2 สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ค่อยๆดันขึ้นไป ไซด์เวย์แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดถึง 12 สตางค์แล้วตกลงมาปิดที่ 11 สตางค์ครับ ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่า ถือว่าปิดลบนะ ก็ฝากพิจารณาครับ แล้วก็หุ้นตัวนี้วิ่งตามแม่ครับ ไปดู W แม่ด้วย ถ้าแม่ขึ้นลูกไปเลยครับ ก็ฝากพิจารณาครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด 10 นาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อครับ โชคดีครับสวัสดี